ก็ ตอนแรกๆครั้งแรกที่เจอกันเลยอ่ะคือยอมรับเลยว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกับน้องเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนที่ก็ไม่ได้ไม่ได้กล้าทักน้องขนาดนั้นเออแต่ว่าแต่ว่าพอเริ่มได้คุยเริ่มได้อะไรคือก็รู้สึกว่าเออน้องก็แบบ
อืม
เออรู้สึกว่าน้องเขาเออน่ารักดีนิสัยดี
อ๋อ
ครับแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็
แรงมากพี่บูมเขินพี่บูม บูมเธอมีใจอ่ะเธอมีใจ
เราก็จะ เราก็จะ
เขินน่ะ
เราก็จะคุยคุย direct ไอ จี กับเขาตลอด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครทักหาใครก่อนในในไอจีอ่ะ
น้องมามาก่อน
อ่าเอาละเอาละ
เถียงกันละ
น้องน้องชอบวิดีโอคอลมาหาไง
วิดีโอคอลด้วยเหรอ โอ้
เอาเรื่องจริงปะล่ะเอาเรื่องจริงมาเถียงดิ
ก็
อ่ะ
แต่ว่าเมื่อวานพี่วิดีโอคอลมาหาผมนะ
เออ
ถามไงถามเฉยๆเออถามว่าถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยแรงมาก บิ๊กบูมหูแดงทำไมก่อนบิ๊กบูมคือเขินหนักมากอ่ะ
อ่ะแล้วบิ๊กบูมล่ะคะ
คือตอน
เอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล คือตอนแรกอ่ะที่แบบเจอกันงานแรกเลยคือผมกับพี่บุ๋มแบบแทบไม่ได้คุยกันเลย
อืม
ใช่แล้วแต่เริ่มมาสนิทกันตอนหลังๆคือตอนแบบถ่ายรายการอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบใช้เวลาด้วยกันเยอะอยู่ด้วยกันบ่อย
อืม
ใช่
ก็คือวิดีโอคอลหากันบ่อยๆก็เลยสนิทกันนี้เหรอ
อ๋อถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้วีดีโอไม่ได้วิดีโอคอลครับถ้าอยู่ด้วยกัน
อ๋อ แต่ก็คือถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็วิดีโอคอลตลอดใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
แรงมาก